มีดหมอเทพศาสตราเล่มเล็กๆแบบนี้เขามีดีอะไร ไป มีดหมอเทพศาสตราสาริกายุคต้น หรือ สาริกาบิน หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดสวรรค์ มีดหมอเทพศาสตรายุคต้นวัดสร้างเองสร้างตามตำราเก่าของหลวงพ่อเทพสัตเลและหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ สร้างขึ้นเมื่อประมาณก่อนปีห้าสิบเจ้าของเดิมรับจากมือตอนปีห้าแปด สร้างน้อยมากหายากมากเล่มนี้เป็นเล่มที่สองที่ผ่านมือเท่านั้น ใบเหล็กน้ำพีผสมเหล็กอาถรรพ์ ความยาวขนาดหนึ่งนิ้ว ยาวรวมประมาณ สองจุดห้า นิ้ว ตอกลายเสมาเต็มใบยันครูแบบโบราณ ด้านละฝักทำจากงากระเด็น หรืองากำจัดงากำจายสุดยอดของธนสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัวหายากมากๆสุดยอดมวลสารบรรจุอยู่ในกันมีด มีดหมอเทพศาสตราในตำนานประสบการณ์วัดห้วยด้วน สำหรับท่านใดที่มีแบบนี้ผมรับเช่านะครับหรือท่านใดที่อยากจะได้ไปบูชาก็ ทักสอบถามมาได้นะครับเรามีสตรีมสดทุกวันสองทุ่มเป็นต้นไป อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะครับ